วันนี้ก็จะมาให้ดูรูบิกที่ใช้ในปลายปี หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนนี้ก็จะปีใหม่แล้ว รูบิกที่ใช้นะครับ เอาเป็นว่ารูบิกที่ใช้แล้วกันนะ ในระหว่างปี 2022 กับ 2023 นะครับ ไม่ใช่ main แข่งเอาไว้แข่งนะเป็นเล่นเฉยๆแต่ว่าถ้าเอาไว้แข่งก็แข่งนะ อันแรกเลยก็คือ แกนมอนตโกก็เอาไว้เล่นมือเดียวนะ one hand ส่วนอันที่สอง ก็จะเป็น3x3เอาไว้เล่นนะ ส่วนอันนี้นะ ก็เป็น โมยูเวโลอุ้ย เอาใหม่ อันนี้ก็จะเป็น โมยู RS3M นะครับ อันนี้ที่ 3x3 ก็จะเป็น เวหลง W โมยูกับโมยูนะ เวหลง WRM 2021 Max Lev นะ อันนี้ก็แกนมอเตอร์โก ส่วนอันนี้ 2x2 เอาไว้เล่นปกติเลย ก็ ยูโป V2M นะครับ มีแม่เหล็กนะ มีแม่เหล็กทุกลูกเลย เนี่ยลูกเนี่ยมีแม่เหล็กทุกลูก ถามว่า อันนี้ที่จริง มันก็ ไม่รู้ว่า main หรือไม่ main นะอันเนี้ย เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ เออลืมบอกเลย อันนี้ main อะไร อันนี้ก็ยังไม่รู้ทีนะครับ ก็เอาไว้ก่อน ส่วนพีระมิด ใช่ลืม พีระมิดนะครับ ก็ไม่มี main นะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมาใช้เล่นปกติก่อนเดี๋ยว ส่วน main พีระมิดนี้ค่อยมาบอก ครั้งหน้านะครับพีระมิดนี้ก็ป๊อปง่ายครับ ต้องไปซื้ออันใหม่นะ น่าจะต่อไปก็น่าจะเป็นแกนพีระมิดมั้งนะครับ ไม่รู้ แต่ไม่รู้นะครับว่าแกนมอเตอร์โกหรือว่าแกน ปกตินะ เพราะว่า ต้องไปดูราคาก่อน 500ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วน 22นี่ก็ต้องไปหา main ใหม่ครับ เพราะว่าแม่เหล็กโคตรเบาเลย แถมไม่ค่อยลื่นด้วย เนี่ย มีแค่อันเดียวนะ22ส่วนเมกะบิงนี้ เดี๋ยวไปซื้อนะ ไม่เคยเล่นที น่าจะเล่นเป็นอยู่ ส่วน 4x4 ค่อยว่ากัน ที่เหลือค่อยว่ากันนะ โอเค บ๊ายบาย อ๋อลืมพูดไปเลย อันนี้นะ ไอเขาเรียกว่า พีระมิดนะ ก็ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันนะครับ ไปซื้อจากตลาดเอา ส่วนแกนมันตะโก ไม่รู้ ก็แกนมันตะโกไม่รู้รุ่นเดียวกับ EDU ที่ดังๆ 450 หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าซื้อมา 250 นะ โอเค บ๊ายบายครับ อ๋อ ลืมอีกแล้ว ลืมบอกราคา อันนี้ พีระมิดนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 80 บาท จากตลาดนะ ส่วนนี้ UPO V2M ประมาณ 160 หรือว่า 260 ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าประมาณนี้น่าจะ 260 ส่วนอันนี้นะ170 กว่าบาทรวมค่าส่งนะ แต่ว่า ก็ 130 ถ้าไม่รวม ซื้อไปสั่งเอานะMOU กับ UPO นี่สั่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็สั่งนะ อันนี้ไม่ได้สั่ง อันนี้นะ ราคา 550 บาทนะ แต่ว่าได้แม็กเลฟก็ถือว่าคุ้มเลย ซึ่งผมก็มีการสลับไปสลับมากับอันนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่างมัน อันนี้ต่อ